เอาละครับผมก็กราบสวัสดีทุกท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้มาอยู่กับผมเองเมโลดี้คนเดิมนะครับผมวันนี้มาสู่กับอีเวนต์จี้อมดาวนะครับผมก็ขอย้ำว่าเป็นเทศกาลลูกอมดาวหรือว่า Star Candy Festival นะครับผมก็มัน ถามว่า ผมทำแน่นอนแต่สิ่งที่ผมอะเสียไปก็รู้สึกจะ สี่พัน เนาะแต่ว่าผมก็รู้สึกแบบว่าเออทำไปเหอะเพราะว่ายังไงเดี๋ยวมันก็ต้องได้ใช้อยู่แน่นอนละกันนะครับผมโอเคก็ผมแลกเป็นน้องบิสกิตนะครับเป็น คือผมก็อยากได้นี่ไงประเด็นน้องบิสกิตก็ถามว่าเล่นโอเคไหม โอเคมากเลยแต่ว่าประเด็นคือเดี๋ยวผมขอไปทำการซ้อมกันก่อนละกันนะเพราะว่าบิสกิตอ่ะมันจะเป็นเหมือนเขาเรียกว่าเป็นตัวต้นตำคือเป็นตัวต้นแบบเลยเป็นตัวต้นแบบสำหรับหลายๆตัว เลยว่าได้นะครับผมก็คือเป็น อี โว Genie นะครับผมก็ เอาเป็นว่าบิสกิตก็ถือว่าไม่เลวเลยว่าได้นะผม โอเคเอาละเดี๋ยวเอ่อผมว่าถึงไหนแล้วน่าจะว่าโอเคถึงอมดาวนะครับก็วิธีการหาอมดาวก็คือโดยการสุ่มจากกล่องนะครับผมก็อมดาวก็ถือว่าโอเคอยู่นะเออนานๆทีได้มาสามเดือนมาทีนึงอ่ะโอ้โหโคตรแบบโคตร hardcore เลยว่าได้นะครับผมโอเคเดี๋ยวผมจะทำการบอกเลยนะครับผมว่ามีอะไรบ้างก็จะมีตั้งแต่ อัญมณีเพิ่มสถานะบวกแปดมีบวกหกมีบวกแล้วก็มีสี่เหลี่ยมด้วยนะก็ถามว่าถ้า เอาสี่เหลี่ยมได้ไหมมันก็มันก็ได้นะแต่ว่าผมแนะนำว่าเอาพวกการ์ดตัวละครก่อนนะครับผมเพราะว่าเดี๋ยวพวกอัญมณีจะค่อยมาพลอยตามทีหลังเลยว่าได้นะครับผมโอเค ก็การ์ดตัวละครจะมีประกอบไปด้วย E เออหนึ่งก็คือจะมี เอวา สองจะมีรากอนนะครับผมสามดาร์คเคที่สำหรับแพ็คพิเศษนะส่วนที่ข้างล่างก็จะเป็นเรดมอนเตอร์ซึ่งเรดมอนเตอร์ปกติอ่ะ ผมก็ตกใจเหมือนกันนะมาปล่อยแล้วอะในราคา แปดหมื่น อมดาวแล้วก็จะมีโดรนพิทักษ์วิกตอรี่โดยไอโดรนตัวเนี้ยสมัยก่อนอ่ะจะไม่มีใครใช้เลยยอมรับว่าไม่มีใครใช้แต่ปัจจุบันตอนนี้นะครับผมกลายเป็นที่นิยมแล้วครับเออ โดรนพิทักษ์วิกตอรี่กลายเป็นที่นิยมอย่างมากเลยว่าได้นะครับผมก็ถือว่าเป็นจี้ตัวนึงถือว่าเป็น top meta เลยว่าได้นะก็จะมีไพ่ทาโร่มีนะครับผมส่วนก๊าซก็จะมีควีนสกาเลตบิสกิต ดาร์คเรนมิเมียนแล้วก็คนสุดท้ายก็จะเป็นหมาป่าทมินรีมัสนะครับผมก็แนะนำว่าถ้าเกิดใครอมดาวเยอะๆก็แลกเป็น Evo Queen Scarlet ไม่ก็บิสกิตนะครับผมส่วนถ้าคนจะเล่นมิเมียน อ่าผมแนะนำว่า คุณไปหาแบบสวีมิเมียนไปเลยเออมิเมียนปกติถามว่าเล่นได้ไหมมันก็เล่นได้แต่ผมไม่แนะนำนะครับผมอันนี้คือไม่แนะนำจริงๆ skill แม่งออกยากมากนะครับผมคือถามว่าทำไมก็เพราะว่าผมมีแล้วนะครับผมคือผมมีแล้วแล้วผมไปลองคือผมเล่นมานานแล้วด้วยไง คือนางออกยากมากครับผมคือมันไม่ได้ว่าออกง่ายๆนะออกยากมากเออเนี่ย เนี่ยผมใส่แบบใส่เต็มที่เลยเนี่ย โบนัสบวกสามคุมเต๋าบวกสี่แล้วก็เพิ่มการเคลื่อนย้ายอ่ะเนี่ยคือผมจัดหนักจัดเต็มให้นางเลยว่าได้นะครับผมแล้วประเด็นคือการขังคุกของนางอ่ะ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ถือว่าออกยากพอสมควรนะครับผมโอเคก็ใครที่คิดจะแลกวิเมียนก็แนะนำว่าอ่าคิดกันก่อนนะอย่าเพิ่งแลกมันยังมีเวลาให้กลับไปคิดก่อนนะครับผมส่วนจี้ข้างล่างก็จะมีกราฟเชิญปาร์ตี้วิญญาณแจ็คแพดโลแปนเข็มอุสปายหมีเจ้าของอาคารและหัวเกี้ยวแล้วก็ปืนฟองสบู่หมีนะครับผมโอ๊ยเอ้ยแต่หัวเกี้ยวราคาลดนะเหลือ หมื่นห้าพัน แต่ที่จริงมันก็มีแจกฟรีแหละก็คือคนที่เป็นผู้เล่นใหม่อ่ะจะได้หมวกเกี้ยวแจกฟรี ยี่สิบแปด วันอ่ะเออถ้าเกิดใครที่จะแลกก็แนะนำว่าหมวกเกี้ยวก็ถือว่าโอเคอยู่เหมือนกันนะป้องกันการโจมตีได้ถึง หกสิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าอัพเป็น S บวกเลยว่าได้นะครับผมโอเคส่วนเป็นแขมบุตรสปายอันนี้ก็น่าใช้นะ ทำเป็นเล่นไปเพราะว่าเอาไว้สำหรับแก้มิเมียนได้ไงอืม ก็ถือว่าโอเคอยู่แต่ว่ายังขอผ่านก่อนแล้วกันนะครับผมไม่ใช่หรอกอมดาวไม่พอแล้วก็เพชรจะหมดแล้วด้วยอ่าส่วนแจ็คแพดโลกับการ์ดประเติมที่วิญญาณแจ็คแพดโลผมว่า ถ้าเป็นโล่สองชั้นน่าดีนี่แม่งให้โล่ชั้นเดียวแม่งน่าเกลียดชิบหายเลยเออโอเคก็น่าจะหมดแล้วล่ะอืม น่าจะหมดแล้วก็ถ้าเกิดใครที่สนใจจะแลกอะไรก็ เลือกกันได้เลยนะครับผมมีให้เลือกตั้งเยอะตั้งแยะเลยว่าได้นะครับโอเคซึ่งสำหรับคลิปในวันนี้ผมขออนุญาตจบคลิปเพียงเท่านี้ผมใครสนใจสามารถฝากกดไลค์ฝากกด sub เป็นไปได้ฝากกดติดตามให้กันด้วยนะครับผมไว้เจอในคลิปหน้าซึ่งคลิปนี้เดี๋ยวจะมี trailer ของน้องบิสกิตนะครับผมแต่ว่าเพลงน่าจะแบบมีมุ้งน่าจะมุ้งมิ้งอะไรเพราะว่าไอ้รอบก่อนอ่ะอ่ารอบก่อนเพลงของ trailer ของ Golden ไอ อาร์ ผมลืมใส่อ่า เขาเรียกว่าอะไรนะตัวต้นแบบเพลงว่าตัวต้นแบบเพลงมาจากอะไรเดี๋ยวผมจะทำการทิ้งไว้กันละกันนะคะเพราะปกติผมจะทำการทิ้ง trailer ไว้ว่าเออถ้าเกิดเราใช้อันนี้คืออย่างน้อยก็ให้เกียรติเจ้าของหน่อยละกันนะครับผมโอเคซึ่งไปก่อนละสวัสดีครับบ๊ายบาย